โอ้พาที่บ้านมากินโอมากาเสะซึ่งเริ่มแค่หนึ่งแบงค์เทา แต่คือพรีเมียมมาก วัตถุดิบนำเข้าจากญี่ปุ่น ดูสิทั้งน่ากิน และยังได้มาดูงาน art สวยๆในราคาที่เข้าถึงได้ จิแกพากินง่ำๆไม่ได้กินโอมากาเสะนานมาก วันนี้พาแม่มากินที่ร้านเลนโอมากาเสะที่ซูชิโมริ ซึ่งวันนี้จิมากินคอร์สพรีเมียม หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ มีทั้งหมด สิบหก คำ เริ่มด้วยเป็น welcome drink จะเป็นซากุระโซดาคือเปรี้ยวอมหวานสดชื่นเลย คำที่สองเป็นหมึกหิ่งห้อย เสิร์ฟมากับซอสงาเข้มข้นและผักโขม ช่วงฤดูกาลนี้เป็นช่วงที่ปลาหมึกมีไข่เต็มท้อง กินรวมกันแล้วคือเข้ากันมาก คำที่สามมาอย่างอลัง รู้สึกได้ว่าเชฟเขาสร้างสรรค์แล้วก็มีความละเมียดละไมมาก เชฟบอกให้หาปลาที่อยู่ในน้ำแข็งอันนี้ ตัวนี้จะเป็นปลามาไดเนื้อขาวพร้อมสาหร่าย ที่เอาไว้ในน้ำแข็งเพราะทำให้ปลานุ่มเด้ง อันนี้เป็นหอยนางรมตัวใหญ่เสิร์ฟมาพร้อมกับซอสหวานไชเท้าดองสาหร่ายวากาเมะและซอสพอนสึคือตัวใหญ่มาก รสชาติแบบเข้ากันไม่เลี่ยนเลยพอมากินแบบโอมากาเสะเสน่ห์เขาคือจะได้ดูเชฟทำกันแบบสดๆ ตัวนี้เป็นปลาหมึกหอมโรยด้วยเกลือคอมบุกับงาหลากสี ตอนแรกคือรู้สึกเค็มนะ แต่พอเคี้ยวไปหวานมันมาก ปลาหมึกนุ่มฟูละลายในปาก ส่วนคำนี้เป็นปลาน้ำดอกไม้ เอามา burn ให้ไขมันแตกตัวก็คือหอม ส่วนคำนี้เป็นปลาซาบะดอง เอาถ่านมาทาบเพื่อให้ไขมันแตกตัว คือแบบรสชาติหอมมันดีมาก อันนี้เป็นทูน่าเนื้อแดง มาแช่แบบซึเกะ ก็คือหอมทูน่ามาก และคำนี้คือจิแนะนำมากๆ เป็นโอโทโร่ยิ่งมาทาบกับถ่านนะก็คือกลิ่นหอมมาก เนื้อคือแบบนุ่มและฉ่ำคือละลายในปากเลยอะยกให้เป็น the best นะตอนนี้เลย มากันต่อที่ไข่ปลาแซลมอน ใครกินหรือไม่กินวาซาบิสามารถบอกเชฟได้นะ คนให้เข้ากับข้าว คือมันแบบไปแตกเป๊ะๆในปากเลยอะและคำนี้เป็นเนื้อปูหิมะและปลาทาบิโกะเสิร์ฟคู่กับดาชิเจลลี่และอูนิคือแบบเต็มปากเต็มคำมากเนื้อปูคือแน่น พอเคี้ยวปุ๊บไข่ปลาก็คือแตกในปากปูนี้คือหอม กินจนเริ่มจะแน่นแล้ว มีแซนด์วิชปลาไหลที่ top ด้วยซอสเห็ดทัฟเฟิลคือชิ้นใหญ่ หวานๆเค็มๆกลมกล่อมเลยค่ะ ปิดท้ายด้วยข้าวอบกุ้ง คือเชฟทำในหม้อดินก็คือหอมมากราดด้วยซอสมันกุ้ง ไข่กุ้งและคางกุ้งเทมปุระสับ top ด้วยกุ้งแดงไปอีกหนึ่งตัว เสิร์ฟมาพร้อมซุปตาชิคือหอมมาก กินเป็นแบบข้าวต้มก็คือเข้ากัน น้ำซุปเขากลมกล่อม คือปกติแม่จีอะเขาจะไม่ค่อยกินปลาดิบ แต่มาที่นี่แม่ก็คือ enjoy มากเพราะว่าปลาเขาสดไม่มีกลิ่นคาว ปิดท้ายด้วยของหวาน อันแรกเป็นโมจินมฮอกไกโด คือนุ่มลื่นหวานละลายในปาก และอันนี้จิชอบมากเป็นไอติมยูซุคือแบบเปรี้ยวตื่นเลย ใครอยากเสพความพรีเมียมที่เข้าถึงได้แบบจิแบบนี้ มาได้ที่ซูชิโมริอยู่ย่านกัลปพฤกษ์มีคอร์สตามนี้เลยนะ อย่าลืมจองล่วงหน้ามาก่อนหนึ่งวันนะคะ ไม่ใช่แค่อิ่มท้องยังได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆด้วย